สวัสดีค่ะ Welcome to SimplyGift วันนี้กิฟมีหมวก Bluebell Sun Hat มาแชร์ สีฟ้าพาสเทลใบนี้เลยค่ะ ปีกหมวกที่กว้างเหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง รับเข้ากับทรงโค้งมนและลายถักข้างบน top hat สวยๆแบบนี้ ไปดู pattern กันเลยค่ะ วันนี้กิฟใช้ไหม5 ply นะคะ แล้วก็โครเชต์4 มิล ขั้นแรกเราจะทำตัว top hat นะคะ แถวที่ 1 ทำโซ่ 5 แล้วทำ double crochet โซ่ 1 ลงในโซ่แรก ทำ double crochet โซ่ 1 7 ครั้ง ที่หลักสุดท้ายให้เรา slip stitch ที่โซ่ 4 นับรวมโซ่ 5 ไปด้วยเราก็จะได้ 8 double crochet และ 8 ช่องกว้างๆต่อไปแถวที่ 2 ขึ้นโซ่ 4 แล้วทำ double crochet ในรูใหญ่ๆตรงนี้นะคะ double crochet โซ่ 1 เสร็จแล้วหลักถัดไป ในหลักของ double crochet โซ่ 1 แล้วก็ทำ double crochet โซ่ 1 ซ้ำเข้าไป หลักถัดไปทำ double crochet โซ่ 1 ลงในช่องใหญ่ๆรูใหญ่ๆนะ ทำแบบนี้วนไปรอบเลยค่ะ ทำหลักสุดท้ายเสร็จแล้วก็ slip stitch ที่โซ่ 3 ในแถวที่ 3 ให้เราขึ้นโซ่ 3 แล้วทำ double crochet two together ก็คือการทำ double crochet แต่เกี่ยวออกครั้งเดียวเนาะ ทำ2ครั้งเราก็จะได้ 3 หลักแบบนี้นะคะ แล้วเกี่ยวออกทีเดียวก็จะได้1 bubble แล้วทำโซ่ 2 ที่หลักถัดไปก็ทำ bubble ค่ะ คือการทำ double crochet แต่ว่าเกี่ยวออกครั้งเดียว เกี่ยวออกแบบนี้นะคะ ครั้งเดียว แล้วก็เกี่ยวอีกครั้งหนึ่งทำ double crochet อีกครั้ง double crochet อีกครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวออก1ครั้ง ก็จะได้เป็น3เส้นในเข็ม แล้วก็เกี่ยว double crochet อีกครั้งหนึ่งในหลักเดิม เกี่ยวออก1ครั้ง ก็จะได้4เส้นในเข็ม แล้วก็รวบหมด ทำโซ่2แบบนี้ก็จะได้2 bubble แล้วนะคะ หลักถัดไปค่ะ ทำอีก1 bubble ทำแบบนี้ไปรอบๆเลยนะคะ จนหลักสุดท้ายให้เรา slip stitch ที่บนยอดของ bubble อันแรก ก็จะได้ทั้งหมด16 bubble นะคะ แล้วก็ไป slip stitch ที่บนยอดตรงกลาง แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปแถวที่4ขึ้นโซ่3แล้วทำ3 double crochet ในช่องใหญ่ๆตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ทำ double crochet ใน bubble ตรงยอด bubble ตรงหลักตรงกลางนี้นะคะ หลักถัดไปก็ทำในรูใหญ่ๆตรงนี้เนาะ3 double crochet หลักสุดท้ายก็ให้เรา slip stitch ที่โซ่3ทำแบบนี้ไปวนรอบเลยค่ะ เป็นกรอบแบบนี้เลยนะ3หลักในรูใหญ่ๆ แล้วก็1หลักที่ตรงยอดของ bubble ที่หลักสุดท้ายตรงรูใหญ่ๆนะคะ ทำ3 double crochet 1 2 3 slip stitch ที่โซ่3 นี่ แถวที่ 5 จะค่อนข้างยากแล้วนะคะ ให้ขึ้นโซ่ 3 แล้วทำ double crochet และ half double crochet ในหลักเดิม ตรงนี้จะแทงค่อนข้างยากนะคะ ก็ถ้ากิฟก็แนะนำให้ใช้เข็มเบอร์เล็กลงก็ได้ถ้าแทงยาก ก็จะได้เป็น3หลักแบบนี้เนาะ แล้วก็เว้น1หลักให้ทำ single crochet ในหลักถัดไป ตำแหน่งนี้นะคะ เว้น1หลัก single crochet ต่อไปให้เว้น1หลัก แล้วทำ fan fan ก็คือ1 half double crochet 3 double crochet และ1 half double crochet ในหลักเดิม ใน pattern นี้เราจะเรียกว่าแฟนนะคะ พอทำแฟนเสร็จแล้วก็ให้เราเว้น1หลัก หลักถัดไปทำ single crochet แล้วก็วนไปเว้น1หลัก ทำหลักถัดไปทำ fan fan ก็คือ1 half double crochet 3 double crochet และ1 half double crochet ในหลักเดิม ต่อไปเว้น1หลักและหลักถัดไปถัก single crochet เว้น1หลักแล้วถักแฟนหลักถัดไปทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นโค้งๆมนๆไปแบบนี้เนาะ โค้งๆขึ้นไปแบบนี้ก็จะรับได้ทั้งหมด 16 แฟนเนาะที่หลักสุดท้าย single crochet เสร็จแล้ว ก็ให้เราทำ half double crochet และ double crochet ในหลักเดิม แล้วก็ไป slip stitch ที่ top ที่บนสุดของโซ่3 มันก็จะได้เป็นแฟน 16 อันเนาะพอนับรวมกันกับอันนี้ นี่เป็นโค้งรับเข้ากันเลย ที่หลักนี้นะคะเราก็จะนับได้ที่แถวนี้เราจะนับได้ 5 นิ้วเนาะ ต่อไปเราจะทำช่วงของตัวหมวกนะคะแถวที่ 6 ขึ้นโซ่ 1 แล้วก็ทำ single crochet ในหลักเดิมทำโซ่ 5 แล้วก็ทำ single crochet ในตรงกลางของตัวแฟน single crochet เสร็จแล้วก็ทำโซ่ 5 แล้วก็ทำ single crochet อันถัดไปของตัวแฟน ทำโซ่ 5 วนแบบนี้ไปรอบเลยค่ะ Slip stitch ใน single crochet หลักแรก นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ สวยเนอะ pattern นี้กิ๊บชอบมากเลยอะสวยๆ ดูแพงมากเลย แถวที่ 7 slip stitch ในรูใหญ่ๆนะคะ ในช่องใหญ่ๆเสร็จแล้ว ก็ให้เราทำ5 double crochet ในหลักเดิม ในช่องใหญ่ๆในโซ่เนี้ยนะคะ ในช่องใหญ่ๆหลักถัดไปทำ5 double crochet หลักถัดไปทำ6 double crochet แล้วหลักถัดไปก็วนทำ5 double crochet และ6 double crochet วนไปเรื่อยนะคะ พอเสร็จจากหลักสุดท้ายก็ทำ slip stitch ที่โซ่3แถวที่8ถึงแถวที่18ตอนนี้เราจะทำตัวช่วงตัวหมวกเนาะขึ้นโซ่3แล้วทำ double crochet หลักต่อหลักในแถวนี้จนแถวที่18เราจะได้88หลักนะคะต่อแถวเสร็จแถวที่18ก็จะได้ออกเป็นทรงถังแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นตัวมีปีกหมวกนะคะแถวที่1ขึ้นโซ่3แล้วทำ double crochet 2หลักหลักถัดไปทำ2 double crochet ในหลักเป็นการขยายนะคะ ช่วงนี้เราจะขยายปีกหมวกแล้วเนาะ ทำ double crochet 3หลักหลักต่อหลัก ถัดไปทำ2 double crochet ในหลักเป็นการขยาย double crochet 3หลักหลักต่อหลักแล้วก็ทำ2หลักวนไปแบบนี้นะคะ หลักสุดท้ายให้ slip stitch ที่โซ่3 แถวที่2ทำโซ่3แล้วทำ1 double crochet ในหลักแรก หลักถัดไปทำ2 double crochet ในหลัก ตรงนี้ง่ายละ ถัดไปทำ double crochet 4หลัก พอทำ4หลักเสร็จปุ๊บก็มาขยายทำ2 double crochet ในหลัก แล้วก็วนไปทำ4หลักต่อหลักนะคะ ที่2หลักสุดท้ายให้ทำ double crochet แบบนี้ค่ะ แล้ว slip stitch ที่โซ่3นับ1 2 3ขึ้นมา แถวที่3ทำโซ่3แล้วทำ double crochet 4หลัก หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็ขยายทำ2 double crochet ในหลัก ถัดไปทำ5หลัก พอทำ5หลักเสร็จแล้วก็ไปทำ2 double crochet ในหลัก แล้วก็วนไป5หลักแบบนี้นะคะ ส่วนแถวที่4ก็ทำโซ่3แล้วทำ double crochet 2หลัก พอ2หลักเสร็จก็ขยายไปเป็น2 double crochet ในหลัก หลักถัดไปก็ทำ double crochet 6หลัก พอเสร็จจาก6หลักเสร็จก็ทำ2 double crochet ในหลัก จน3หลักสุดท้ายทำ double crochet หลักต่อหลัก3หลัก แถวที่ 5 ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่ 3 แล้วก็ทำ double crochet 6 หลัก เสร็จจาก 6 หลักก็ขยายมาทำ2 double crochet ในหลัก เสร็จแล้วก็ทำ double crochet 7 หลัก แล้วก็ทำ2 double crochet ในหลัก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบกิฟฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตต่อไป แล้วติดตามได้ใน SimplyGift บ๊ายบายค่ะ